เข้ารับการรักษาตัวเป็นเวลา 14 วันแล้วนะคะสำหรับดีเจมะตูมเตชินท์ค่ะ ล่าสุดนะคะทางต้นสังกัดเอไทม์ มีเดียค่ะ ก็ได้อัปเดตอาการกับทางทีมข่าวว่าได้คุยกับดีเจมะตูมเมื่อวันนี้นะคะก็เจ้าตัวเผยว่าไม่มีอาการไข้แล้ว แต่ทางคุณหมอนั้นยังให้รอดูอาการและยังพักรักษาตัวตามอาการในโรงพยาบาล เนื่องจากยังมีเชื้ออยู่ และจะต้องตรวจหาเชื้อเรื่อยๆนะคะจนกว่าผลจะเป็นลบ หรือไม่เนี่ยก็ไม่พบเชื้อแล้ว จึงจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะให้ออกจากโรงพยาบาลหรือไม่ค่ะ
แต่ที่น่ากังวลที่สุดนะครับคือสภาพจิตใจของพี่มะตูมครับตอนนี้ยอมรับว่าแย่มากเนื่องจากมีกระแสข่าวดราม่าออกมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงดราม่าล่าสุดครับที่มีชาวเน็ตเนี่ยไปขุดคุยเรื่องเรียนจบอักษรศาสตร์ศิลปากร ทางเจ้าตัวขอชี้แจงนะว่าไม่เคยพูดว่าจบจากที่ดังกล่าวที่ไหนแต่พบว่ามีคนเนี่ยเข้าไปแก้ไขข้อมูลในวิกิพีเดียครับซึ่งทางต้นสังกัดได้มีการเข้าไปดูพบว่ามีการแก้ไขประมาณ500ครั้งด้วยกันแต่ตอนนี้นะครับมีคนเข้าไปลบข้อมูลดังกล่าวออกไปแล้วและหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีต้นตอมาจากใครหรือว่าถ้ายังไม่หยุดเนี่ยก็อาจจะรวบรวมหลักฐานเพราะถือเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเนื่องจากไม่เป็นความจริง แต่ตอนนี้ครับทางต้นสังกัดยังไม่ได้คุยกันจริงจังถึงเรื่องการดำเนินการทางกฎหมายนั่นเองครับ
ล่าสุดนะคะดีเจมะตูมค่ะก็ได้เผยประวัติการศึกษาของตนเองให้กับทางสื่อมวลชนนะคะว่าระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 2 เรียนที่โรงเรียนชลประทานวิทยานะคะจากนั้นครอบครัวเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะก็ได้เรียนต่อที่เยอรมันนะคะจนจบ high school และศึกษาต่อในสายอาชีพเป็นเวลา 2 ปีและได้มีการ drop เรียนนะคะเพื่อมาทำงานธุรกิจสปาของที่บ้านหลังจากนั้นค่ะดีเจมะตูมนะคะได้ฝึกงานเป็นเวลา 3 ปีและตัดสินใจกลับประเทศไทย
ด้านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขครับได้กล่าวถึงการดำเนินคดีกับผู้ปกปิดข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคในกรณีปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมว่าเจ้าหน้าที่ครับได้แจ้งความไปแล้วทางโรงแรมที่ถูกฟ้องก็ส่งข้อมูลมาว่าไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์มีแต่การเสิร์ฟน้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มคั้นแล้วก็น้ำบ๊วยแทนและทุกอย่างเนี่ยปิดในเวลา 3 ทุ่มซึ่งเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับที่ต้องไปดูอีกทีว่าผิดหรือไม่ครับ
นอกจากดีเจมะตูมแล้วนะคะก็ยังต้องเกาะติดดาราที่มีความเสี่ยงสูงจากการใกล้ชิดมะตูมค่ะเริ่มที่สาวสวยเจ้าแม่ดราม่านะคะพี่แต้วณฐพรได้เผยผลตรวจครั้งที่ 4 ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะผลคือไม่พบเชื้อนะคะแล้วก็ทางเจ้าตัวนั้นเผยผ่านทางไลฟ์ในอินสตาแกรมด้วยว่าจะกลับไปทำงานปกติในวันพรุ่งนี้ซึ่งในอาทิตย์นี้นะคะมีถ่ายละครทั้งอาทิตย์และอีกประมาณ 3 สัปดาห์จะกลับไปตรวจอีกครั้งค่ะ
ส่วนผู้จัดการของสาวแต้วครับที่ก่อนหน้านี้ติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้โพสต์ผลตรวจที่เป็นลบเช่นเดียวกันหลังใช้เวลารักษาตัวและกักตัวกว่า 1 เดือนว่าหายดีแล้วนะครับ ฝากของพี่เปิ้ล นาครครับที่เป็นหนึ่งในผู้เสี่ยงสูงก็ได้โพสต์ผลตรวจที่เป็นลบผ่านอินสตาแกรมเช่นเดียวกัน โดยเจ้าตัวเผยกับทางทีมข่าวนะฮะว่าตอนนี้โล่งใจมากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเป็นห่วงลูกๆ พอผลตรวจออกมาเป็นลบก็สบายใจครับ หลังจากนี้จะระมัดระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมอีก
ก็จริงๆมันก็เป็นห่วงแต่ลูกกับภรรยาเนี่ยแหละเรื่องของเรื่องไอ้เราติดไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าติดกันหมดบ้านถ้าเราติดคนเดียวมันก็ติดหมดทั้งบ้านใช่ไหมมันโล่งก็โล่งตรงนี้แหละใช่พรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มออกไปทำงานละทุกอย่าง
จะดูแลตัวเองแบบเข้มงวดขึ้นไหมคะพี่
ใช่ก็ต้องระวังมากขึ้นในการที่เราจะ ไปออกรายการ หรือว่าไป ทำงานหรือไปที่ไหนที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญก็คือก็คงต้องเน้นเรื่องของ การออกกำลังกายของเราให้มากๆนะพี่ต้นว่าสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ด้านเหล่าดีเจและพิธีกรนะคะที่ทำงานใกล้ชิดกับดีเจมะตูมอาทิดีเจดาวค่ะดีเจอ๋องนะคะพี่ชมพู่ ก่อนบ่ายและดีเจพีเคก็ได้ออกมาเผยผลตรวจว่าเป็นลบและทาง เอไทม์ มีเดียนะคะเผยว่าดีเจทั้งหมดนี้จะสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ